ขึ้นอะไรอันท่านหมอเรามีบ่อนอยู่แล้วได้บาดนี้ ใจเฮ็ดอะไรบาดนี้
จักแล้วบ่ยังน่ะเฮ็ดแล้วนี่
คันเรามาขอมาอยู่แถวกกล้วยกกหยังนี่เจ้าให้อยู่บ่
บ่ให้อยู่แล้ว
เราก็ทุกข์ได้เจ้าบ่อีตนแล้วบ่
บ่ได้ต้นแล้ว
เอื้อยเขายังบ่ให้อยู่ติ
โดย
เออ บ่ให้มาใกล้คนไปได้เนาะ
โดย
แหม
กลางค่ำกลางคืนนี่แหละมานอนไก่กะ
ผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ
โดย
เราอยากลงอยู่วัดผัด ย่านคนใส่ร้ายแล้วอะ
โดย
เจ้าใส่ร้ายแล้วบ่ว่าไปพรนะ
บ่ได้ใช้ไล่ก็โต
อหลีบ่
อาลีนี่แล้ว
อ้าวเจ้าเห็นบ่
เราไปพรอาลีนี่เฮ็ดแล้ว
งวดหน้าละถ่ายคลิปมา
โดย
เด้อ
โดย
เพื่อให้ค่อย เบิ่งเพื่อให้ค่อยมั่นใจนำนี่เจ้าใส่ร้ายแล้วได้ระวัง ระวังเด้อนี่เด้อสังกะสีบาดมือเด้อนี่
โดย
ยืนยันเนาะ
แม่น
บ่ให้มาเนาะ
บ่ให้มา
เบิ่งความลมพี่น้องเนาะ ขออนุญาตขออภัยเสียงลมเด้อ
ลม
แล้วเอ้าพี่น้องเนาะ กลับทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมาหาชาวแตงอ่อนนะมื้อนี้ ช่วยแล้วลากเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยวาดนี่
เอ้า เล่นกูจะถอนบ่หนังบ่ใส่
ลมแฮง
เจ้าเฮ็ดหยังนะ
ถอด ถอดออกเมื่อกี้นี่
เจ้าถอนออก
มันถอดออกเองมัน
ว้าวตอนนี้มันสิถอนออกได้จังได
ลมเลย
ลมเหลือเกินนี่
เจ้าเห็นหยังไหมชาวแตงอ่อน
อุ่นเข่าเย็น
<laughs>
เอาถอนตอกไม้นี่ ถอนลมแห้งเลย
ล้างถ้วยแล้วบัดนี้เนาะ
เข้าเฮ็ดอะไรก็บ่สุกเนาะก็เลย
เดี๋ยว
ทานคือบ่ดังเตา
ไม่ได้
ดังเตานี่พี่ทานก็มีอยู่นะ
อ๋อ น้องอ้อยไปใช้นี่
มันบ่สุกเข้านี่
น้องอ้อยผลิตน้ำหมูผม
หาข้าวทายอยู่ไหนมาเว้าดิ
นี่ให้เรานั่งอยู่ไหนเขานั่งอยู่นอกนี่
เอาอาหารมาให้มันบ่เกลือมา
เกลือแล้ว
มาเกลือ
ใช้อาหารมานะ
เว้ยมันเผาเกลืออยู่เช้านี้ก็เกลือ
นับเข้าไปผู้ ตอนไหนเราบ่ล้มแน่บ่น้องอ้อยไปทางไหน
ผลิตน้ำหมูเพิ่น
ทางกล้องลงมาดิ เจ้าเอาเครื่องครัวเข้ามาไว้ในบ่
แม่น
ก็หกแล้วบาทนี่
เอาไว้ใน
วะ
ลม ยันแม่แน่
แม่
เห็นได้
แม่กินวะ
โดย กินเกลือกะ
ฮะ
เกลือก็ยังกินก็นัวมันยังกิน
แม่นบ่
แม่น
คอยถามท่านหมอแล้วกินนี่ แล้วว่าอยากมาขออยู่นำเจ้าได้
บ่แล้ว
<laughs>
อยู่บ่อยู่บ่ให้อยู่ แนวบ่มัก
ลมแฮงเนาะชาวดังงอน
แม่นลมแห้ง
ถ้าอยู่นอกก็บ่ได้
บ่ได้มันลม
บ่สุกข้าวเจ้าเป็นอะไรคือหนึ่งข้าวสวยแท้มันนี่
อุ่นข้าวเย็น มันลมเด้
เบิดแล้วบ่ข้าว
ยัง
เราว่าเบิดแล้วต้องเป็นได้
หาแต่กินนี่ยังบ่เบิดดอก
เนาะเว้าเลย
ช่องเมื่อวานนี่ก็มันนี่เลยลมป๊าด
สองมื้อแล้ว
โดย
ค่อยถามเลยได้ ท่านหมอว่า อัน เจ้ามาขออยู่นำเจ้านี่เจ้าบ่ให้มาแท้ๆบ่
บ่ให้มา
เป็นจั่งใดจั่งบ่ให้มา
เป็นได้บ่มักนั่นแหล้ว
คนบ่ได้แม่นพี่น้องกันบ่
บ่แม่น บ่แม่นพี่น้องกัน
คันพี่น้องกันสิให้มาอยู่เนาะ
โดยอันนี้บ่แม่นพี่น้องกัน แต่เอื้อยแท้ๆเขายังบ่ให้อยู่นำแหละไม่ใช่ไปอยู่นำผู้อื่น
ฮะ
ว่าแต่เอื้อยน้องเรายังบ่ให้อยู่นำก็เชิญไปอยู่นำผู้อื่นผู้อื่นให้ใกล้แล้วเขาสิให้อยู่นำ
เจ้าว่าเป็นนำนั่นบ่ อันเอื้อยเราบ่อยากขาย
แม่นเอื้อยนั่นแหละจะขาย
เป็นหยังเราเอื้อยเราบ่อยากให้อยู่นำ
จักแล้วบ่จักนำเขา
สาเหตุหยังล่ะ
อันนี้ก็บ่จักนำเขาเรื่องเขา อันนี้ก็บ่รู้หยัง
เจ้าบ่ได้ค่อยไปบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ค่อยไปปานใด
ลมแห้งลมว่า
บ่ได้ชูไปเลยเดี๋ยวนี้
อืม
แตงอ่อนค่อยๆเข้ามาคุมือวะนี่แถวว่าค่อยๆสิมีนะถามหันก็บ่เล่านั่นกว่า
<laughs> ทั้งเรา
ฮะ
ว่าแหละ
จักคนแนวเรา
บ่จักแนวใดท่านหมอเราอันนั้นเนาะ
FC ก็จนคอมเมนต์มาแตงอ่อนนี่เว้าเป็นทรแม่นกับโดยนี่บ่ว่าเพิ่นว่า
ดึงจักเทื่อแล้วเข้าได้มานี่
หาแต่ช่องเถื่อนั่น
หาแต่สองเทื่อ
โดย
อันนี้นั่งเกาข้างแงกแงกอยู่ <laughs> กลัวชาวไทยก็ขนาดเลยตอนเลย นึ่งสิกินกับหยังข้าวนี่
ที่กินกับหยังหมูเอาหยัง
เออข่อยติดนี่ปลาทูถาแตงอ่อนอยู่ครึ่งโลเดี๋ยวนี้เว้าเละ
ให้เราไปซื้อเอาเองก็ได้
ลืมซื้อปลาทูเข้ามากินนี่
น้องอ้อยแอบเมื่อแอบแล้วก็ไปเลยเด้
แอบมันยังอะนะ
อยากกินมี่เงินบ่มี
อยากกินมี่
แม่ให้ไปชื่อมี่ มาให้เลยก็ไปแล้ว เมื่อแอบแล้วก็บ่ชวนกับเพิ่นแล้วไปแล้วบัดนี้ กินหมี่
อยากกินมี่
โน่ อยากกินหมี่เงินบ่มีจะอยู่เงินบ่มีไปแล้วบัด
บ่ว่าดอกอยากกินมี่ชื่อก็ให้
บ่ได้กินเหิงเลยเด้
ถามแล้วว่าเรื่องเงินประชาชนนะ
ยังบ่ได้ถาม ลุงแก้วก็แม่น จะไปใช้มื้อนี้ไปเวียกบ่เขาไม่เฒ่าได้ไผมื้อนี้
ฮะ
แม่เขาไปเวียกบ่มื้อนี้ ลุงแก้วเขาไม่เฒ่าให้ขี่รถใหญ่ไป
ลูกแก้วพร้อม
โดย
ไม่เท่าจะพร้อม
โดย
ไปยังล่ะเวียก
เจ้าไปเวียกเองไปส่งเคยบ่ เคยส่งเคยวันในผูกแขน
ซึ่งเคยซึ่งบาถ้วยทองนะบ่
แม่นน่ะ
ซึ่งเคยไปได้ก็ใครหาข่าวเมื่อเองนะบ่
เขาให้ไปชงแล้วผูกแขน ไปคอเลยเด้ไปที่เมื่อเอง
หืม
เขาไปคอเลยเด้ เออน้องร้ายไปมานี่
เลยน้องไปวานนี้
ไปมานี่เลย
หรือ มื้อนี้
โดยว่าในผูกแขนเด้
วานนี้นะผูกแขน
โดย
เจ้าก็ไปน้ำเพิ่นบ่วานนี้
บ่ได้ไปบ่มีเงินเพิ่นก็บอกอยู่บ่มีเงินไปนำ
เอ้าบ่มีเงินบ่ไปจังไหนไปหากินลาบงัวนะว่าเพิ่นบ่ได้เอาลาบงัวบ่
เพิ่นกินหมูหวานนี่
เพิ่นกินหมู
โดยซื้อหมูตัวหนึ่ง
เจ้าก็กินน้ำเพิ่นบ่
กินนำผูกแขนเขาบ่มีเงินผูก
เออผูกแขนเรามีเงินผูก
โดย
ก็ผูกฝ่ายซื่อๆแล้วบ่มีเงินผูกก็ได้
ขายยังหมูเพิ่นเอาเงินเอาหยังผูกเองมันมีแต่ขาย
แต่ แต่ละอายเพิ่น
โดย ไปเข้าพุ่นแล้วเพิ่น แชทมาบ่เห็นว่านี่บ่เห็นไปไกลเพิ่นมื้อนี้แชทมาว่าเขามาหลิ้นนำแน่เด้อว่ะ
ไผ
ผู้เป็นเปียเป็นหลอยหั่นแหละ
เอ้าเพิ่นคือแชทหาเจ้าได้
ก็แม่เล่าหั่นแหละแชทอย่าเพิ่นเว้า ยังเว้าได้อยู่เดี๋ยวนี้ เฮิงๆเว้าเทื่อหนึ่ง แม่เพิ่นหั้นแหละแชตว่าสาวจอกบ่ให้มาเล่นนำว่ะ
อืม เขาจอกให้ไปเล่นน้ำ
โดยช่วยเพิ่นแหล้วเพิ่นเล่นว่ะอันนี้หนาว ไปงอไปว่ะ มันหนาวอยู่
เออบ่แม่นแนวเนาะบางเว้านี่เนาะบ่วัดไปไสเดี๋ยวนี้
เจ้าแบบเคยไป
ฮะ
เคยไปกิน จะไป
เว้าเพิ่นนั่นฉันท่านหมอเพิ่นก็บ่มีบ่อนอยู่แล้วเพิ่นแฮงหนักกว่าเจ้าเดี๋ยวนี้
โดย
ท่านหมอนะเจ้านอนอยู่ไสกลางคืนนะ
นอนนี่แหละ
กับลูกสองคนน่ะบ่
โดย ช่องลูกช่องคนนี่
เออ
นอน
บ่ได้มีอันคนมารบกวนบ่กลางค่ำกลางคืน
บ่มีเดี๋ยวนี้
อย่าแล้ว
สมอยโดย
เดี๋ยวมีคนมารบกวนแล้วเนาะ
โดย ยาได้เดี๋ยวนี้เม็ดจ้ะ
ดีแล้วเนาะ
แม่พวกเสียงเราอยู่
ข้าวก็มีกินละบาดนี้
โดย
เฮ็ดได้ยังสู่ลูกกินมาเช้านี้นะ
เช้านี้เพิ่นยังบ่ได้กินข้าว ไปเลย ให้แม่บ่ไปซื้อมีให้ มีได้บ่มีเงินว่าอยากให้ไปซื้อมีว่ะ
เพิ่นให้แม่ ให้แม่บ่ไปซื้อมีให้
โดย ว่าได้อุ่นข้าวแล้วเลยสิไปนำเพิ่น
เจ้าสิไปนำเพิ่นบ่
โดยแต่ว่าเพิ่นไปบ้านใหญ่ก็บ่จัก
เพิ่นไปยังบ้านใหญ่
ไปเล่นนำเฮือนนั่นน่ะเคยไปเล่นเฮือนเจ้าจอกนั่นแหละ หายแม่แล้วไปเลยว่าอยากกินหมี่ มื้อเช้านี้
เราบ่จักความเนาะเราลงอยู่โรงเรียนซุมื้อนี้แต่ค่าได้รถถีบ
แม่ ลง
ฮะ
หาแต่วานนี้แหละไปลงไปผูกแขนนำแม่บ่ได้ลง ไปเฮือนลูกแก้ววันนี้ลงไปลงวานนี้
ใช้ว่าเจ้าบ่ได้ไปภูเก็ต
ไปแล้วไปหน่อยหนึ่งก็มาพอดีเขาผูกแขนเขาก็ มาบัด เขาผูกแขนบัดอายเขาบ่มีเงินเลยก็มา
บ่มีเงินผูกแขนเขา
โดย
เจ้าเลยอาย
โดย
เออ บ่มีเงินผูกแขนเขาเลยอายเขาพี่น้องเนาะชาวไทยอ่อนเว้านะ
อันนี้ก็ดองกับเขาบอกอยู่บ่มีเงินไปผูกแขนเขา ดองมันใหญ่
ดองดองมื้อนี้บ่
โดยผูกแขนมานี่แหละ งานแต่คืนนี้ ผูกแขนมานี่แหละ
เจ้าก็คืออยากไปอยู่บ่
บ่ขึ้นแหละมันบ่มีเงินผูกแขนก็
บ่คิดแล้ว
โดย
คนคือมีดองหลายแท้เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นจะน้อยดองจะน้อยแจกอีกแล้วนี่วิทดองบัดวิทแจกจักหน่อย เอาแจก
จังน่ะดองจังน่ะแจกอยู่
ยามนี้มีแต่ดองแม่นยามนี้มีแต่ดองกับดอง ได้นางอ้อยมา
มาแล้ว คือนุ่งสั้นแท้น่ะ
บ่มีแหละบ่มีเสื้อแขนยาวโสงแขนยาวมีแต่เสื้อแขนยาว
มีเสื้อแขนบ่มีช่วงขายาวซ้ำ
โดย
เออ
นางไพ่ใช่นั่นล่ะ นางไพ่
เออ ไม่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลง
ลูกก็บ่ได้กินฮอดข้าวว่าติ
โดย
มันบ่มีแนวกินบาดนี่เนาะได้ข้าวมาแล้วบ่มีแนวกินเนาะ
โดยบ่มีแนวกิน
ยากแล้วบาดนี้ อ๋อใครเนี่ยจะช่างว่างดังไผให้เนาะ
แม่น
แต่แม่นน่ะล้มพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่บอดไปใช่เดี๋ยวนี้นะ
จักเสียงฝนนั้นจักอยู่ไส
คือบ่เห็นเรา
เสียงเราไออยู่จักอยู่ไสอยู่ห้องน้ำบ่
บ่บอดเด้น้องไว้ หาบ่บอดดู บ่บอดคือบ่เห็นเนาะ
แม่น
เราลี่บ่
แล้วลี่ลง
เราลี่ล้ม
โดย
เออ ลี่ล้มพี่น้องเนาะ อะเด็
ทำอาจารย์จะดีล่ะขันก่อน
ลูกเจ้าจะเจอมาละ
ดูไพ่อ้อย ดูไพ่หดเข้า ลมนะ เอาเป็นไรชาวแตงอ่อน ปล่อยไปเลาะเรียบเบิ้งมัน
เราตัดสินใจ
ลมที่นี่
แม่น
แล้วได้
ตัดสินใจว่าได้
ถ้าท่านหมอมาเราก็สิห้ามเอาเราเอาอีตนคนคือกันเราว่านะ
ฮะ ใคร
ถ้าท่านหมอมาขออยู่ก็สิให้เราอยู่นำ
ว้าวรีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ฮะ
ยายมาอยู่ยาว เอาเสียลง
ยิ้มดีใจยังไงนะ ฮะ
เอ้าให้เราอยู่แถวใกล้ๆนั่นแล้วแถวกกล้วยแล้วเนาะ
ดี สมมติเรามาขออยู่พวกลูกแถวใกล้นี่ก็บ่ให้เราอยู่บ่
บ่แล้ว บ่ให้อยู่แล้ว
บ่อยากใกล้เราอีก
โดย
เป็นจังได
ไม่เป็นได้แหละ บ่ให้อยู่ ลม
แต่ลมแฮงเนาะคงไม่จะสิฮักมึงไง
แม่
ลมแท้แล้วว่าใครเนี่ยคอมมาลี่ลมอยู่เพื่อนชาติอ่อนพี่น้อง โอ้ โอ้
ลมแห้ง
น้องอ้อยเกลือมาแล้ว ใช้อาหารไปซื้อมาให้นะ
โอ้ ใช่
เอามาเกลือเลยว่า
นะ
บ่แม่นแต่ชาวจังอ่อนว่าอาหารคนบ่จัก
ใช่อาหารมันก็บอกกินแล้ว
ฮะ
ตลอดคนอาหารพ่อ
จังไม่เท่าจังเราไหวใส่เราเกลือ
ฮะ
ไม่เท่าว่าเราปล่อยให้มันเนี่ยเกลือหวานนี่เราไหวใส่เราไปอยู่มาเนี่ย
แล้วบ่โย
ดู
เจ้าต้องอันนั้นเด้อ
เราไปชงเคยเขามาเนี่ย
โอ้บททุกเข่านะลมแบบนี้บอกให้ดังท่านดังเต่า
ดังไหมอ้อยดังไหมลูก
ไป เอาลิไปลิอยู่รถมันล้มนี่
แต่พายังไม่ได้จบคลิปนี่
ลม
แต่ชาวแตงอ่อนลี่อยู่ในเฮือนกับลูกเล่ากัน ล้มแห้ง ไปใส่บ่ได้ดอกแบบนี้อย่าครอบ
แม่ลมนะ
เดี๋ยว
นั้นเตาชิแตกอีละ
จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อย่าเห็นว่านั่นลูก
มีแต่ว่า
เอาสาวแตงอ่อนคอยขอจบคลิปลงคอยสิจบคลิปแล้วเอาสำบายดี
สบายดี
คือฟ้าวแท้น่ะ
ฮะเดี๋ยวมันล้มอย่าพลาดเนาะ
จบคลิปจบเจือก่อน
ล้ มกับสาวแตงอ่อนก่อนซะ
แม่ให้เจ้าจังอ่อนมีเรื่องเล่าเจ้าบ่อยู่นี่แล้วเล่าอยู่พังอยู่เว้า
เล่าเรื่องได้นะ
เล่าเรื่องว่าบ่มีเงินมีคำไปดองนี่แหล้วโดนหมู่ดูถูกโด
บ่
โดย
นหมู่ดูถูกโดนหมู่ใส่
ว่าในการลุงแก้วเขามาบอกให้ไปผูกแขนลูกเราก็ไม่ได้ไปว่ะ
ห่านใส่ร้ายเจ้าเราได้ห่าน
ใส่ลายไผ
ใส่ร้ายเจ้าจังอ่อน
สายแตงอ่อนนั่นใส่ลายท่านหมอ ว่าท่านหมอไปพอดแล้วว่าเราบ่ได้ไป
เธอไล่แล้วนี่เห็นอะไรใครก็เห็น
บัดหน้าคันเจ้าเห็นละถ่ายคลิปมาให้ข่อยเบิ่งเด้อ
เราถ่ายเด้อ
โดย
ลอยถ่ายเด้อ
โดย โดย
นี่ลาวจากว่าเจ้าลักถ่ายรูปลาวก็อย่า ไปถ่ายเอาเป็นหลักฐานไปให้เว้าลีก็บอกบอสเบิ่งสิดอกเด้อ
โดย
แม่นสิมาเล่าซื่อเราปฏิเสธได้เนาะ นี่พี่น้องมาก็ได้
มันก็หันแล้วเนาะ
เวลามีข้าวกินก็หันแน่เท่าได้แน่แต่ว่าน่ะตายไปจักโตแล้วชาแตงอ่อน
โตหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง
โดย
โอ้ นี่เห็นยังนี่
เรื่องเบิ่ง
โตเนาะ
โดย
ผักก็งามแห้งผักชาแตงอ่อนเจ้าบอกเก็บเก็บเก็บละขั้นส้มบักหยกกล้วย
คันเลย
ว่าจ้อยนั่นอีกแล้วบ่จ้อยนี่นะ
ฮะ
เริ่มแคปเอารูปกันไปลงอีกแล้ว
<laughs>
ที่
วานนี่ก็ลวกผักกินวานเลย
กินแต่ลวกผักเนาะเจ้าเนาะ
โดย
ก็ดีแล้วเนาะ
เดี๋ยวคอยเข้ามาตอนเว้นคอยสิซื้อมาให้ปลาทูนะ
โดย
มันจังได้หลาย
เจ้ายังจะเข้ามาอีกอยู่บ่
เออ
บ่มื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะ
โดย
กินลวกผักไปก่อนเนาะ
มา
ข้อยซื้ออาหารมาบัดซื้อผิด ว่าอาหารหมาว่ารูปหมา
โดย
แท้เป็นรูปแมว FC คอมเมนต์บอกนะ
นั่น
เออ กินนำกันก็ได้เหรอวะแมวกับหมา
ได้แต่ว่ามันเป็นมันอยากแพงกว่าอาหารหมาเด้เบาเลย
เห็นบ่
ข้อยว่ารูปหมาถามชาวแตงอ่อนก็ว่ารูปหมาเนาะ
เห็นบ่ บ่จักฮอดหมาฮอดแมวสองคนนี่พี่น้องเอ้ย
ใช่รูปแมว พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ ชาวแตงอ่อนให้หยังอะนะ
ให้หยัง
หาหยัง
<laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละชาวแตงอ่อนนั่งเกาขมับเกาค้างอยู่นี่ละให้เพิ่นลีล้มอยู่ในพี่น้องเอ้ยดีแต่
เอาเดี๋ยวข้อยสิขอตัวก่อนเด้อ
ลม
เดี๋ยวดี
ชาวแตง
โดย
แต่เฮือนแน่น
อ่อนเด้อ
โดย
มีแต่ว่าถ้า FC ท่านใดอยากซื้อไข่ซื้อปลากระป๋องให้ชาวแตงอ่อนก็ยินดีเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้
ใช่คือ
แล้วก็บ่มีแนวกินพี่น้องได้ข้าวแต่ว่าบ่มีแนวกิน
เราคือบ่ใส่ชุดนี่หนาวแห้งนี่อาบบ่น้ำมา
ได้ข้าวแต่ว่า
เพิ่นก็อาบแล้ววานนี้ก็อาบแต่เว็น
ฮะ เบิ่งอย่าเข้าใกล้เขาจะเบิ่งอันซีเบิ่งนี่
บ่มีแนวกิน
แข่งขายืนตรงๆ
แล้วคืนเจ้าน่ะบ่บอส
ชุด
แล้ว บ่ได้พาลูกไปชั้นไปที่หรอว่าระวังเด้อปลั๊กไฟเด้อยันมันช็อตเจ้าเด้อ
จ้าง ลูกสาวแตงอ่อนอยู่กันแบบนี้ละแม่ก็
โดย บ่ได้ไปทางไหนมีแต่ไปเฮือนผู้เพิ่นเปรียบไปลอยอะบางเทื่อเพิ่น
สั่งสารความละพี่น้องเดี๋ยวให้พิจารณากัน
แชตมาประมาณ
ใจบุญใจสุดท้ายอยากซื้อปลากระป๋องซื้อ
เล่นน้ำนกว่าว่ะ
เพิ่นเหงาบ่
ไข่ให้เพิ่นกันนั่นนี่แหละสาวอ้อยนะ
แม่น บางเทื่อก็เพิ่นแชตมาให้อันนั้นแล้ว
พี่น้อง
สัมภาษณ์บ่มันเลิกเนาะ
ให้ชมแม่นให้ชมอาบน้ำแล้ววานนี้ก็โทรมาแหละ
แบบนี้
มันหยัง
บอกให้ดักเข้าแม่
โทรมาให้เข้าไป
บ่จักความอีหยัง
อาบน้ำอะไรวานนี้
พี่น้อง
แม่มัน
ได้ข่าวแล้วหนึ่งจะคือข่าวนี่
หาในช่องเทื่อ
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จบคลิปลงแล้วเด้อพี่น้องจังใด
เออ เอาโอเคบัดนี้จังใดข้อยก็สิกลับก่อนเด้อมีแต่ว่าสู้ๆแล้วพาลูกพาเต้าสู้ๆล้างถ้วยล้างจานก็รู้จักล้างแล้วบัดนี้ข้อยมาข้อยบ่เห็นเจ้าแซ่ไว้เนาะ
แม่พี่น้องเลย ทำงานเขา เดินสะพานบุญไป
แม่น
โอเค
เรื่อยๆเนาะ
ล่าง
สบายดี
สบายดีล่ะ
สบายดี